คนที่มีพื้นฐานการเต้นมาก่อน แม้จะได้เรียนเต้นมาก่อนในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ต้องมาปรับรูปแบบและท่าทางของการเต้นให้เป็นสไตล์ BNK48 ของเรา ซึ่งก็เหมือนต้องเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่เช่นเดียวกันกับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน แต่ก็จะได้เปรียบตรงที่ท่าทางและการเคลื่อนไหวในการเต้นอาจจะดูสวยงามกว่าบ้างเป็นธรรมดา เช่นเกรซที่เราได้เห็นพลังในการเต้นของเธอ วันออดิชั่นที่เธอได้มาแสดงความสามารถพิเศษในการเต้นของเธอ ต่อหน้าคณะกรรมการทุกคน จนผ่านเข้ามาสู่บ้าน48หลังนี้ได้สำเร็จเช่นเดียวกับคนอื่นๆ
สวัสดีค่ะ นางสาววิรันพัฒน์ธำรงพันธวณิชชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ หนูเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่ 4 ขวบค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 17 แล้วก็ประมาณ 13 ปีแล้ว หนูคิดว่าบัลเล่ต์คือการเต้นที่ต้องใช้ความแข็งแรง แล้วมันก็ท่ายากแต่ว่ามันต้องเต้นให้ดูง่าย แล้วก็ดูแบบสวยดูแบบพลิ้ว แต่จริงๆมันก็มีความยากของมันอยู่ กว่าจะได้ต้องแข็งแรงก่อนต้องแบบข้อเท้าแข็งแรงถึงจะแบบขึ้น point ได้ไม่ใช่แบบอยู่ๆแบบเรียนแค่ไม่กี่เดือนแล้วจะมาขึ้น point ได้เลย บัลเล่ต์ก็ทำให้แบบ posture เราแบบดูดีขึ้น เป็นคนแบบไม่หลังค่อมแบบรู้สึกสง่าเวลาเดิน ให้ความแบบที่แบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องจัดสรรเวลาว่าแบบต้องไปเรียนต้องมาซ้อม ต้องทำการบ้าน แล้วก็ช่วยให้แบบมีสมาธิ ก็พอเราเรียนบัลเล่ต์เยอะขึ้นมันก็จะแบบมีต่อท่าใหม่แล้วมันก็จะทำให้เราแบบความจำดีขึ้นแบบจำเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะว่าเราแบบเรียนบ่อยจนมันซึมซับเข้าไป อยากหาประสบการณ์ค่ะ แล้วก็อยากพัฒนา การร้องเพลง ให้ความรู้ด้านการแบบที่แบบร้องเพลงมากขึ้น เพราะว่าหนูไม่เคยแบบเรียนร้องเพลงเลย แล้วก็เหมือนที่BNK ก็ครูเอ๊ะก็แบบสอน หนูก็เริ่มมั่นใจตอนร้องเพลงมากขึ้น จริงๆที่สนใจก็คือหนูอยากแบบทำขนม ใช่ แต่ก็ไม่มีเวลาทำ ก็เลยยังไม่เคยลองทำ หนูว่าหนูเป็นคนแบบ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ถ้ายังแบบไม่ได้สนิท มาก แล้วก็ น่าจะเป็นคนที่มีความแบบรับผิดชอบ แบบต้องมาเรียนต้องจัดสรรเวลา หนูจะเป็นแบบคนที่จัดเวลาได้ดีมั้ง หนูว่าทุกคนก็แบบเต้นเก่งแต่แค่แบบมีลายเต้นเป็นของตัวเองแบบมี character ตอนเต้นเป็นของตัวเองไม่เหมือนกัน เช่น น้องวีนก็จะแบบ มีความเวลาเต้นเขาจะมีความแบบฮิปฮอปนิดนึง เพราะเขาเคยแบบเต้น cover ฮิปฮอปอะไรอย่างนี้มา แต่ถ้าแบบ เฟรมเขาก็จะ มีติด ลำลำมา เพราะเขาก็ทำโขนมา สไตล์ที่ใกล้เคียงกับหนูน่าจะเป็นไปยาเพราะว่า เคยเรียนบัลเล่ต์มาเด็กแบบเคยเรียนบัลเล่ต์มาเหมือนกัน น่าจะแบบติดลายบัลเล่ต์มานิดนึง พี่ปันกับพี่เจนนิสหนูว่าพี่ปันดูแบบใส่ใจทุกคนดี แบบเวลามีเพื่อนไปขึ้น stage ก็แบบเขาก็ดูใส่ใจแบบ ไม่ได้แบบแค่ทักปุ๊บแล้วก็หายไปเขาก็แบบมาช่วยซ้อมให้มาให้กำลังใจ บางครั้งก็แบบทักมา ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย พี่เจนนิสก็เหมือนพี่ปันเลยค่ะ BNK ก็ให้แบบ ความรับผิดชอบ แล้วก็ ให้ความรู้แบบในด้านการร้องเพลง แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่แบบต้องอยู่ในด้านวงการบันเทิงด้วย ก็ชีวิตก็เหมือนการเต้นบัลเล่ต์ค่ะ มันต้องผ่านจุดที่ยากลำบากแล้วเดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จเองค่ะ เกตค่ะ ไม่มีทีวีให้หนูดูค่ะ